กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอันไกลโพ้นในป่าใหญ่ มีหมู่บ้านหมูอยู่กันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง มีข่าวลือเข้ามาว่า มีหมาป่าได้ย้ายมาอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน นี่นายนี่นาย นายได้ยินข่าวลือที่เขาว่ากันไหม ได้ยิน หมูหันกับหมูแดดเดียวก็บอกฉัน มีหมาป่าย้ายเข้ามา ระวังตัวด้วยนะ มันจะมากินเรา ระวังตัวด้วยเอาล่ะลูกๆ แม่ได้ยินข่าวมาจากป้าเพนข้างบ้านน่ะ เขาบอกว่ามีหมาป่าย้ายมาอยู่แถวๆนี้ ลูกโตแล้วนะ ลูกควรจะออกไปสร้างบ้านอยู่ได้แล้ว ตอนนี้บ้านเราแคบเกินไปแล้ว แม่ก็ได้สอนวิธีการสร้างบ้านให้ลูกๆทั้งสามตัวแล้ว โอเค ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องออกไปสร้างบ้านอยู่กันเอง เพื่อที่จะป้องกันหมาป่าให้ได้นะ และแล้วก็ถึงวันที่ลูกหมูจะต้องล่ำลาแม่ ออกไปหาที่อยู่เพื่อที่จะสร้างบ้านอยู่กันเอง แต่ทว่าก่อนไปลูกหมูชอบเล่นน้ำมาก ลูกหมูอยากจะแวะไปเล่นน้ำก่อน โอ้ การว่ายน้ำเป็นสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยครับ ผมมาว่ายน้ำที่นี่กับน้องรองและน้องเล็กบ่อยๆ ว่าแต่ เดี๋ยว น้องเล็กน้องเล็ก น้องเล็กจะไปไหน ผมจะไปหาอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวหาไม่ทันสร้างบ้านไม่ได้ครับ จะรีบไปไหนล่ะน้องเล็ก เดี๋ยวก่อน มาเล่นก่อน อย่าเพิ่งไปสิ ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะแยะ แต่ทว่าน้องเล็กก็ยังออกไปหาอุปกรณ์ในการสร้างบ้าน ลูกหมูสามตัวได้เดินทางออกมาหาที่อยู่ในการสร้างบ้าน ที่นี่แหละที่เราจะสร้างบ้านกัน ข้างๆเนี่ยมีแม่น้ำด้วย เราจะสามารถเล่นน้ำได้ทั้งวันเลย ลูกหมูพี่ใหญ่สร้างบ้านสไตล์คันทรีนำหญ้าแห้งมาตากแดดและทำเป็นฟางมัดด้วยเชือก แล้วก็เอามาสร้างบ้าน ดังนั้นลูกหมูพี่ใหญ่จึงสร้างบ้านได้เสร็จเร็วกว่าลูกหมูตัวอื่นๆ เมื่อเสร็จแล้ว ลูกหมูตั้งใจว่าจะรีบไปว่ายน้ำข้างๆบ้านตัวเอง เอาละ ในที่สุดห้องเราก็เสร็จแล้ว มีเตียงนอน มีเก้าอี้นั่ง โอเค เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำดีกว่า ว่ายตัวเดียวไม่สนุกเลย เดี๋ยวไปชวนน้องรองกับน้องเล็กมาว่ายด้วยดีกว่า น้องรอง เสร็จหรือยัง น้องเล็ก เสร็จหรือยัง ลูกหมูน้องรองสร้างบ้านสไตล์คาวบอย ทำจากไม้สนแปรรูป ดังนั้น ลูกหมูจึงต้องใช้เวลาในการตัดต้นไม้ เพื่อที่จะเอามาสร้างบ้าน ลูกหมูจึงใช้เวลานานกว่าลูกหมูพี่ใหญ่ ภายในมีเตียง เก้าอี้ โต๊ะ และหีบของใส่ของไว้สำหรับจำเป็น ลูกหมูกำลังตกแต่งบ้านภายในอยู่ แล้วกำลังจะตามพี่ใหญ่ไปว่ายน้ำด้วย ฮ่าในที่สุดเราก็ได้ว่ายน้ำด้วยกัน การว่ายน้ำเป็นสิ่งที่เราชอบเหลือเกิน ว่าแต่น้องเล็กหายไปไหนทำไมไม่มาว่ายน้ำกับเราล่ะ นั่นไงน้องเล็ก น้องเล็ก น้องเล็ก มาว่ายน้ำกันสิ ผมยังไปเล่นไม่ได้ครับ ผมยังสร้างบ้านไม่เสร็จ ตอนนี้กำลังดูรูที่พื้นบ้านอยู่ เหมือนมันเป็นรูเนี่ยส่องดูอยู่เนี่ย ผมจะต้องสร้างบ้านให้แข็งแรงก่อน ก็เดี๋ยวหมาป่ามาไงครับ โอ้ยหมาป่ามันไม่มาแถวนี้หรอกน้องเล็ก เฮ้อ วันนี้เดินหาอาหารทั้งวัน อยากได้อะไรหวานๆกระแทกปากสักหน่อย เฮ้ย นั่นมีบ้านนี่ เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่าว่าที่นั่นมีอะไร ฮ่าหิว อยากกินอะไรหวานๆอยากได้อะไรหวานๆมีใครอยู่ไหมจ๊ะ มีใครอยู่ไหม นั่นใคร นั่นใคร ข้าคือหมาป่า อยากกินอะไรหวานๆฮะหมาป่าเหรอ ออกไปนะ ออกไปเดี๋ยวนี้ นี่นี่ไม่มีอะไรหวานๆให้ท่านกินหรอก ออกไป ออกไป เจ้านี่ดื้อด้านจริงๆ ข้าบอกให้เปิด ไม่ เปิด ไม่ จะเปิดไม่เปิด ไม่เปิด ไม่เปิด ถ้าเจ้าไม่เปิดข้าจะเผาบ้านเจ้าแล้วนะ เฮ้ย ฝนนั่นมาตกอะไรตอนนี้ ไฟดับหมดเลย เจ้านี่โชคดีเหลือเกิน รอให้ฝนหยุดตกก่อน ข้าจะกลับมาไหม ฮ่าฝนหยุดตกแล้ว ทีนี้ใครก็ช่วยเจ้าไม่ได้ จะออกไม่ออก ไม่ ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออก เจ้าเตรียมรับไฟแห่งโลกันได้เลย จะออกไม่ออก ไม่ จะออกไม่ออก ไม่ออก ฮ่า ไม่ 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 ไม่หมดแล้ว ไม่หมดแล้ว บ้านเราไม่หมดแล้ว ช่วยด้วย จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี บ้านเราไม่หมดแล้ว ฮ่าข้าเตือนแล้วเจ้าไม่เชื่อเอง บอกให้ออกมาดีๆ เจ้าไม่ออกมาเอง จะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดี เราจะต้องไปหาน้องรอง ต้องให้น้องรองช่วย เราจะต้องไปหลบที่บ้านน้องรอง บ้านน้องรองใหญ่กว่าบ้านเรา โอ้ น้องรองช่วยด้วย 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 หมาป่ามา มันทำลายบ้านพี่หมดแล้ว เข้ามาเลยครับพี่ใหญ่ เข้ามาเลยครับพี่ใหญ่ บ้านผมนะ มีสองเตียง ยังไงปลอดภัยแน่นอน พี่ใหญ่เข้ามาเลย พี่ใหญ่เข้ามาเลย โชคดีจัง ที่มีน้องรอง น้องรอง พี่ขอบใจมากๆเลยนะ มันคิดว่ามันจะหนีพ้นเหรอ มันหนีไม่พ้นฉันหรอก <laughs> ออกมาดีๆ ข้าบอกให้ออกมาดีๆ ข้าให้ออกมา ไม่ ไม่ บอกให้ออกมา ไม่ ถ้าเจ้าไม่ออกมา ข้าจะเผาบ้านเจ้า ข้าจะเผาแล้วนะ ฮ่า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  คราวนี้ข้าจะได้กินหมูย่างสดแล้วแน่ๆฮ่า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  ออกมาคุยกันดีๆไม่เชื่อ เจ้านี่ดื้อด้านจริงๆ ฮ่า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  ว้ายพี่ใหญ่ทำยังไงดีบ้านผมไหม้หมดแล้วพี่ใหญ่ทำยังไงดี บ้านผมผมสร้างมาผมอุตส่าห์ไปตัดต้นไม้มาตั้งเยอะ มันไหม้ภายในหนึ่งนาทีผม เสียใจ ผมเสียใจผมเสียใจ มากๆอย่าเพิ่งเสียใจไปหาน้องเล็กก่อนไปหาน้องเล็กก่อนอย่าเพิ่งเสียใจเดี๋ยวจะกลายเป็นหมูย่าง น้องเล็กน้องเล็กช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพี่ด้วยช่วยพี่กับพี่รองด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่น้องเล็กแมนชั่นครับผมสร้างบ้านเสร็จแล้วครับพี่ น้องเล็กน้องเล็กบ้านพี่ใหญ่กับพี่รองโดนหมาป่าเผาแล้วตอนนี้เหลือแต่บ้านน้องเล็กนี่แหละพี่ก็เลยต้องมาพึ่งบ้านน้องเล็กอยากให้บ้านน้องเล็กช่วยเป็นที่พักพิงให้พี่หน่อย เข้ามาเลยครับไม่ต้องห่วงครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวผมต้องปิดประตูก่อนนะครับบ้านผมมีประตูสองชั้นประตูชั้นนอกเป็นไม้ ประตูชั้นหลังเป็นเหล็กครับไม่ต้องกลัวครับบ้านผมปลอดภัยแน่นอน โอ้ ว้าวนี่บ้านน้องเล็กเหรอเนี่ย ใช่ครับผมสร้างบ้านของผมเสร็จแล้ว ผมเตรียมพร้อมทุกอย่างบ้านของผมมีวิวอันสวยงามลองเดินเข้าไปดูนะครับ มีเตาผิงด้วยและมีโต๊ะทานอาหาร ไม่ต้องกลัว บ้านผมนะครับยังมีแครอทปลูกเราไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านหลังนี้แม้ว่าหมาป่าจะเฝ้าอยู่หน้าประตูก็ตามครับ ผมปลูกแครอทเอาไว้สามารถกินได้ตลอดทั้งปี ว้าวสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยครับน้องเล็ก ยังไม่พอนะครับ ผมสร้างสระว่ายน้ำด้วย เผื่อว่าเราอยากว่ายน้ำแต่ไม่ต้องออกจากนอกบ้าน เราก็สามารถว่ายน้ำจากตรงนี้ได้ครับ พี่ๆลองลงไปเล่นน้ำดูสิครับ ว้าว โอ้ สุดยอดมากเลยน้องเล็ก พี่น่าจะทำแบบน้องเล็กตั้งแต่แรก ครับ ผมใช้เวลาสร้างนานเลยครับพี่ ผมเลยไม่มีเวลาไปว่ายน้ำกับพี่ มีเตียงสามที่ด้วยครับ ผมทำเผื่อพี่ไว้ โอ้ สุดยอดเลยน้องเล็ก ยังไม่พอนะครับ ผมได้สร้างห้องสังเกตการณ์เอาไว้นะครับ ลองขึ้นมาครับ ชั้นสองครับ ถ้าขึ้นมาข้างบนเนี่ย จะเป็นห้องสังเกตการณ์สามารถมองวิวได้รอบๆเลยครับ ผมสร้างโซฟาเอาไว้ เห็นไหมผมสามารถเห็นบ้านพี่ พี่ใหญ่กับพี่รอง เห็นหมาป่าอยู่ข้างล่างด้วยครับ มันคิดว่ามันจะปลอดภัยเหรอ ฮ่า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 ไม่มีวันสลอก เจ้าหมูพวกนี้โง่มากๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่าประตูไม้ ประตูไม้ ไม้ยังไงก็แพ้ไฟ ฮ่าข้าจะเผาแล้วนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ข้ารู้อยู่แล้วว่ายังไงเจ้าก็ไม่ออก เผา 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 ข้าจะเผา วันนี้ข้าจะกินหมู หมูปิ้ง หมูย่าง ฮ่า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 บ้านหลังสุดท้ายแล้ว ยังไงมันก็คงไม่ไม่ไปไหนแล้ว เฮ้ย แหม เผาประตูไม้เสร็จ ทำไมมันยังมีประตูเหล็กอีก ฮะ ข้าจะเผาประตูเหล็กด้วย เผา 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 ประตูเหล็ก มันไม่ไหม้ เจ้าหมูตัวเล็ก มันฉลาดนัก ฮ่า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  ไม่มีทางเข้ามาได้หรอกเจ้าหมาป่า เจ้าไม่มีทางเข้ามาบ้านได้หรอก เจ้าอยากไปไหนก็ไปเลย อย่ามายุ่งกับเรา ข้าไม่ยอม ข้าจะเผา ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอม ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันบอกแล้ว โอ๊ะ นั่น ฉันเห็นปล่องไฟ ฉันเห็นปล่องไฟ ฉันจะขึ้นไป ฉันจะขึ้นไป ฮะ น้องเล็ก น้องเล็ก ทำยังไงดี ทำยังไงดี หมาป่ามันจะขึ้นมาที่ปล่องไฟแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ บ้านผมปลอดภัย ผมจัดการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ข้าจะเข้าปล่องไฟเจ้าแล้วนะ ข้ากำลังปีนบันไดขึ้นไป กำลังปีน น้องเล็ก น้องเล็ก ทำยังไงดี ทำยังไงดี โอ้ย มันจะเข้ามาบ้านเราแล้ว จะทำยังไงดี น้องน่าจะจุดไฟเผา ไม่ต้องจุดไฟครับ ผมจัดการไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราไม่ต้องจุดเตาผิงเลยครับ ฮ่า เจ้าหมูพวกนี้มันโง่ มันไม่ยอมจุดเตาผิงด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะเข้าทางเตาผิง ข้าคือซานตาคลอส ซานตาคลอสจะเข้าแล้ว เดี๋ยวขอก้มดูก่อนสิ นั่นไง มันไม่จุดเตาผิงจริงด้วย ข้างล่างเป็นน้ำ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะไปแล้ว วุบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ฮะ เจ้าหมูมันทำกับดักเอาไว้ ข้าขึ้นไปไม่ได้ ข้าขึ้นไปไม่ได้ เขาจะทำยังไงดี นี่มันคุกนี่นา ฮ่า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  ในที่สุด เจ้าหมาป่าก็เสร็จผมแล้วครับ ผมทำกับดักเอาไว้ ในที่สุดมันก็ถูกติดกรงเอาไว้ เดี๋ยวผมจะไปแจ้งตำรวจก่อนนะครับ ให้มาจับหมาป่าไป โอ้ยน้องเล็กน้องนี่ช่างฉลาดมาก อัจฉริยะมาเกิดจริงๆ น้องเล็กสุดยอด โอ้ไม่น่าเชื่อ ในที่สุดหมาป่าก็ถูกจับมาอยู่กับเหล่านักโทษ โดนตำรวจจับเข้าคุก ไม่ ไม่ ข้าไม่อยากอยู่ในคุกนี้ ทำไมโลกไม่เข้าใจข้าเลย เจ้าหมู เจ้าหมูสามตัวต้องมาทำให้ข้ามีชีวิตอยู่แบบนี้เหรอ ข้าโมโห เจ้าหมู เจ้าหมู และแล้วลูกหมูสามตัวก็อยู่กันอย่างมีความสุขในบ้านของน้องเล็ก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากเราตั้งใจจะทำอะไรแล้ว ควรจะทำให้ดีที่สุด อย่ามัวแต่ห่วงเล่น ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ เอาละค่ะ พี่ปุ๊กก็เล่านิทานให้น้องฟังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าน้องๆชอบ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พี่ปุ๊กด้วยนะคะ พี่ปุ๊กจะขอโทษอย่างหนึ่งคือ พี่ปุ๊กเสียงไม่มี เสียงพี่ปุ๊กเป็นอย่างนี้ แหบมาก เอาไว้คราวหน้าจะมาแก้ตัวใหม่นะ อยากดูเรื่องอะไรเขียนคอมเมนต์ไว้ด้วย พี่ปุ๊กจะเอามาทำให้ดูกัน